Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da.
สวัสดีค่ะพบพ้อกับสาวอีสานคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะคำเว้าเดิมๆมุมเดิมๆเสื้อเดิมๆเอาว่าแม่ทีละเสื้อใหม่นะคะ อันนี้เสื้อใหม่ค่ะ วันนี้สาวอีสานสิมา present รีวิวเนาะให้พ่อแม่พี่น้องปองปายได้เบิ่งเสื้อโปโลค่ะ
มีเสื้อโปโล
โปโลอยู่ร้านก็สิมีของอสมแล้วก็มีของหลายๆหน่วยงานเนาะค่ะเนาะสิให้เบิ่งตัวอย่างค่ะ มีทุกสีให้เลือกเด้อค่ะเด้อ ตั้งแต่ไซส์ S M L X L ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ถึงหน้าอกแบบไซส์พิเศษสามารถสั่งเข้ามาได้เหมือนกันค่ะวันนี้ก็สิมาแนะนำของหน่วยงานเนาะค่ะ อสมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะค่ะ สีเหลือง สีดำ สีเทา แล้วก็สีเขียวค่ะ อันนี้เขียวขี่ม้าด้วยค่ะ เขียวขี่ม้าตรงเบื้องไกลๆค่ะ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ ข้างหลังก็จะปักเนี่ยค่ะ ข้างหลังก็สิปักตาอสมนี่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งมาลูกค้าทางไหนนุ่มเนื้อนุ่มเนื้อแนะนำตัวหน่อย อยู่ไหนมุมไหน
อันนี้ลูกค้าอำเภอปายค่ะ หมู่บ้านเราเอง
อ๋อ ลูกค้าทั้งใกล้และไกลนะคะ
ใช
ทั้ง่ในจังหวัดและต่างจังหวัดเราก็ส่งนะคะ แล้วเราก็ทำรับออเดอร์หมดเลยค่ะ ทั่วประเทศเลยนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวค่ะ
มีทุกหน่วยงานเนาะใช่
มีทุกสีให้เลือกเนาะค่ะเนาะอยู่ที่ว่าลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี เพื่อนๆจะเลือกเอาสีอะไรเนี่ยค่ะ ได้หมดเลยเนาะ สีดำนี่ก็จะเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งค่ะ สีดำนี่ค่ะ
แล้วก็จะมีเสื้อเปล่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ จะมีเสื้อเปล่าค่ะ ถ้าหน่วยงานไหนสั่งเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ก็จะปักโลโก้ลงให้ค่ะเนาะ ดูว่าจะเป็นหน่วยงานไหนสั่งเข้ามา
ใช
ถ้าเป็นอ่สมก็ปักตาอสมลง ถ้าเป็นหน่วยงานกรมการปกครองหรือสาธารณสุข หรือว่าหน่วยงานของหมู่บ้าน อันนี้ของหมู่บ้านนะคะ
ทั้งเอกชนทั้งรัฐนะ เรารับปักให้หมดเลย
ใช่ ทางรัฐและเอกชน แล้วเราก็จะเตรียมส่งอีกแล้วค่ะวันนี้ ก็จะจัดเป็นชุดๆให้ลูกค้าสั่งสีอะไรมาบ้างเนาะค่ะเนาะ
ใช่
ลูกค้ารายเล็กในวันนี้คือลูกค้ารายใหญ่ในวันข้างหน้า หนึ่งตัวสองตัวเราก็ตัดแล้วก็ส่งให้นะคะ
ใช่
ส่งสินค้าให้ทุกทุกทุกคนค่ะ
อันนี้ก็ส่งต่างจังหวัดค่ะ
อันนี้เตรียมของส่งแล้วค่ะวันนี้
ใช่
วันนี้ส่งอะไรบ้าง
อันนี้ส่งเสื้อกั๊กด้วยค่ะ
วันนี้มีเสื้อกั๊กค่ะ เสื้อกั๊กเหมือนเดิมนะคะ เสื้อกั๊กแล้วก็หมวกค่ะ เสื้อกั๊กแล้วก็หมวก
ใช่
อ่าแล้วก็มีเสื้อโปโล เดี๋ยวจะให้ดูเสื้อโปโลนะคะ ทางนี้ค่ะ นะคะ เสื้อโปโล
อ่า
เสื้อโปโลหมวกค่ะ เราเตรียมพร้อมที่จะส่งแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ในหุ่นอยู่ใน
อันนี้คือลูกค้าสั่งทั้งหมดแล้ว
ไม้อันนี้คือลูกค้าสั่งหมดแล้วนะคะ เราเตรียมพร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะวันนี้เนาะเตรียมแพ็คละ แล้วก็จะไปส่งเหมือนเดิมค่ะเนาะรอรับได้เลยค่ะ ปลายทางวันนี้มีชลบุรีมหาสารคาม แล้วก็
กาลเอาพิษณุโลก
พิษณุโลก พิษณุโลกค่ะ สุโขทัยนะคะ เราจะไปทุกจังหวัดเลยค่ะเนาะส่งทุกวันรับออเดอร์ทุกวันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมเนาะคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเฮ็ดเสื้อของอีหยังอีกหรือว่าเอ่ออสมท่านใดหรือหน่วยงานไหนอยากได้เสื้อโปโล หรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตก็ทำเนาะแล้วก็เสื้อกั๊กพร้อมหมวกค่ะสั่งเข้ามาได้เลย ที่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด ห้า สี่ ค่ะ ร้านปายฟีฟ่าเนาะสอบถามเข้ามาได้ คลิปนี้ก็ขอขอลาไปก่อนสิไปส่งของให้ลูกค้าแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปค่ะมื้อนี้ก็สิเตรียมส่งอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิมีสินค้าเนี่ยค่ะ แล้วก็เสื้อ เสื้อนี่ก็คือเฮาแพ็คเรียบร้อยแล้วค่ะเฮาสิลงกล่องเนาะค่ะเนาะลงกล่อง อันนี้ส่งส่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ แล้วก็ต่างจังหวัดนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นของชุมชนค่ะ เสื้อโปโลชุมชนเนาะเตรียมส่งแล้วค่ะ อันนี้เป็นของอสมค่ะ อสม.